สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ นายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดนักเคลื่อนไหวทางการเมืองโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าเราปล่อยให้สวมีอำนาจกำหนดประเทศได้อย่างไร ในเมื่อระบอบประชาธิปไตยผู้ที่มีอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนแล้วประชาชนได้ไปโหวตเลือกตัวแทนของเขาที่จะเข้าไปทำหน้าที่ในสภาและเลือกกันเองเพื่อที่จะเป็นฝ่ายบริหารเมื่อรวบรวมได้เกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรที่ประชาชนเลือกมาก็ควรได้ข้อสรุปว่าใครจะเป็นผู้นำประเทศใครเป็นฝ่ายบริหารสวซึ่งถูกเลือกมาจากคสช.ซึ่งนอกจากไม่ยึดโยงกับประชาชนแล้วยังเป็นกลุ่มคนที่ปล้นอำนาจอธิปไตยของประชาชน การอ้างว่าสวเป็นองค์กรภายใต้รัฐธรรมนูญที่มีบทเฉพาะกาลให้ทำหน้าที่เลือกนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นตรรกะทุเรศเป็นสัญญาไม่เป็นธรรมเป็นสัญญาฉ้อฉลและขัดแย้งกับหลักการในการปกครองระบอบประชาธิปไตย ก็ในเมื่อประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยได้เลือกตัวแทนของตนแล้วแต่สวออกเสียงแย้งกับการใช้อำนาจอธิปไตยของปวงชนนี่เป็นพฤติกรรมหักล้างหลักการอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนดังนั้นการกระทำดังกล่าวของสวที่ขัดขวางการเลือกของประชาชนจึงเป็นการขัดรัฐธรรมนูญขัดหลักการประชาธิปไตย เราปล่อยให้เศษซากเผด็จการเหิมเกริมอยู่เช่นนี้ได้อย่างไรเราจะยกประเทศให้คนพวกนี้ปกครองและชี้ขาดความเป็นไปของชาติได้อย่างไร มีเพียงหนทางเดียวที่ความถูกต้องและสังคมจะกลับสู่ความปกติได้คือเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่ไปลงคะแนนเลือกตั้งต้องออกมาแสดงเสียงของคุณอีกครั้งบนแผ่นดินไทยนี้ ก่อนหน้านี้ นายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่า เวลาผู้ใหญ่สอนเด็กให้คิดนอกกรอบหรือ think out of the box ดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรพูดกันอย่างเท่ๆว่าเป็นค่านิยมที่สังคมส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่คิดนอกกรอบเพราะเมื่อคิดติดอยู่ในกรอบก็พบว่าแก้ปัญหาไม่ได้มองไม่เห็นหนทางก้าวหน้า พอวันหนึ่งเด็กมันคิดนอกกรอบก็ไปด่าทอตำหนิว่าไม่มีระเบียบวินัยเป็นเด็กนิสัยแย่ไม่เชื่อว่าเด็กคิดเองแต่ถูกป้อนความคิดยุยงปลุกปั่นป้ายสีย้ำกับว่าเด็กเป็นเชื้อโรคร้ายต้องควบคุมต้องกำจัดต้องเอาไปบำบัด พอสังคมเฆี่ยนตีเด็กที่คิดและทำนอกกรอบสักขนาดนี้วันหลังคุณจะไปสั่งสอนให้เด็กคิดนอกกรอบได้อย่างไร ทุกวันนี้ไม่มีคนกล้าพูดคำว่าคิดนอกกรอบแล้วเพราะโดนผู้ใหญ่บางคนบอกว่าเป็นพวกยุยงปลุกปั่นเด็กประสาทแดกกันไป
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ